พี่ป๋องครับตอนนี้ผมยื่นมือเข้ามาในห้องแล้วฮะ เครื่องมือดังนะครับ พี่ป๋องครับได้ยินไหมครับ ถ่ายไว้นะฮะถ่ายไว้นะครับมันดังจริงถ่ายไว้ฮะ ถ่ายไว้ฮะทุกคนถ่ายไว้ครับ เดี๋ยว เนี่ย
ดังมากแจ็ค
พี่ป๋องมันตรงเสาอะ
ดังมากดังมาก
ออก ไม่เอาแล้ววะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวให้นั่ง
เดี๋ยว ดังผมไม่ได้กดนะ ต้องมือผมไม่ได้กดนะเนี่ย
ดังมากดังมาก
ขอปีนเอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้โหพี่บอก พี่พอแล้ว
ตันส่งกล้อง
ก็เละทั้งตัวเลยครับ ยังไม่ได้ลงไปจากบ้านนะครับผมยืนเกาะกลุ่มอยู่เนี้ยครับพี่ป๋องเอาไงผมคิดอะไรไม่ออกแล้วพี่
อ่ะเดี๋ยวผมเทสสัญญาณอีกทีนะ
ถ้าได้ตรงไหน
ครับ
ไหนก็แค่นั้นนะครับแล้วก็ออกมาได้เลยครับเพราะว่ารู้สึก ปวดหัวเหมือนกัน
เนี่ย
โอ้ย โอ้ย
พี่ป๋องครับผมยืนอยู่ข้างนอกแล้วเอาเครื่องมือยื่นไปในตรงหน้าต่างที่ผมปีนมา มันดังอ่ะ
ดังไงดังไหม
ตั้งแว่น
พี่คือจากที่เราเคยคุยกันนะครับพี่ป๋องเรื่องแบตเตอรี่ของกล้องของอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ
พูดเรื่องนี้อยู่ด้าน
คือพี่ครับตอนนี้
แบบ
แบต
video
สองก้อนของกล้องตัวใหญ่ หมด
และแบตกล้อง
ไปแล้ว
Night Shot ตัวก้อนใหญ่กำลังจะหมดครับพี่
ครับแล้วก็ซันกันสองก้อนหมดไปแล้วก้อนหนึ่งจากประสบการณ์บอกว่าเมื่อไหร่ที่อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าพวกแบตเตอรี่เนี่ยครับไปอยู่ใกล้ๆกับ
แบบดิจิตอล
สิ่งที่เป็นพลังงาน คือระบุเลยแหละว่าเป็นวิญญาณ มันจะทำให้แบตเตอรี่พวกนี้ลดลงเร็วมากเพราะว่าเขาจะดูดพลังงานไป
เหมือนกับตอนที่ไปกันที่โคราช
ใช่ผมกำลังจะพูดพี่ป๋องจำวันที่ผมไปโคราชได้ไหม
เหมือนแบบ
ไฟฉายทุกอย่างแบตหมดน่ะ
เหมือนกับเรากำลังถูกดูดพลังงานเหมือนกับ
ครับ
ถ้าเขาอยู่ตรงนั้นจริงเนี่ยคือเขากำลังดูดพลังงาน
ครับ
จะสร้างปรากฏการณ์อะไรบางอย่าง
ครับขนลุกอ่ะขนลุกตลอดตอนนี้ผมยืนอยู่ว่าขนลุกอ่ะ
พี่เดี๋ยวครับสัญญาณดังสัญญาณดังผมไม่ได้กดนะพี่
ไม่ได้กดก็ดังครับพี่ จริงๆถือเฉยๆก็ดังอ่ะ